คุณผู้ชมครับต้องบอกว่ากิจกรรมการสวดมนต์ข้ามปีในหลายพื้นที่นะครับก็จัดขึ้นตามวัดต่างๆนะครับแน่นอนนะครับว่าหลายคนก็ไปเพื่อที่จะเหมือนกับเสริมบารมีให้กับตนเองด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับประชาชนได้ร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
ค่ะ
กรุงเทพมหานครจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีณท้องสนามหลวงซึ่งเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาโดยพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าวาดวัดพระศรีสุดารามและคณะสงฆ์เริ่มกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และสวดมนต์ในช่วงที่1นะครับจากนั้น 23 นาฬิกาหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทมได้กล่าวอวยพรปีใหม่ และพระพรหมบัณฑิตแสดงพระธรรมเทศนาพร้อมนำประชาชนเจริญพระพุทธมนต์และสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับก็จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นพิธีในช่วงเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 1 มกราคมครับทางวัดได้แจกน้ำมนต์ปลุกเสกและสายสิญจน์กว่า 20,000 ชุดแก่ผู้มาร่วมกิจกรรมเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ด้วย และที่วัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารเขตพระนครนะครับได้มีพิธีสวดมนต์ข้ามปีเช่นกันครับโดยมีประชาชนให้ความสนใจร่วมพิธีจำนวนมาก ส่วนที่ลานด้านหน้าพระประธานพุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลก็ได้มีพิธีสวดมนต์ข้ามปีนะครับเพื่อต้อนรับปีใหม่ 2558 และร่วมเจริญจิตตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก และที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับได้จัดพิธีเจริญพุทธมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาติบ้านเมืองและตั้งจิตอธิษฐานถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะที่วัดหลายแห่งนะครับก็พร้อมใจการสวดมนต์ข้ามปีนะครับอย่างเช่นที่วัดพระธาตุดอยสุเทพวรวิหาร วัดศรีโสดาพระอารามหลวงและก็วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร และที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกครับพุทธศาสนิกชนพร้อมใจกันนุ่งขาวห่มขาวร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีที่วิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชพระคู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลกเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวด้วย ขณะที่พุทธศาสนิกชนชาวอุทัยธานีร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีพร้อมกัน 26 วัดโดยทางจังหวัดและสำนักงานวัฒนธรรมจัดขึ้นเพื่อเป็นทางเลือกในการร่วมเข้าดาวผ่านกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาแทนการท่องเที่ยวสถานบันเทิงที่มักจะจบลงด้วยการเมาสุราจนประสบอุบัติเหตุ ที่จังหวัดหนองคายนะครับก็มีกิจกรรมต้อนรับปีใหม่นะครับด้วยการสวดมนต์ข้ามปีณวัดโพชัยพระอารามหลวงพร้อมกับทำพิธีอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์จาก 108 วัดทั่วไทยและจากประเทศลาวนะครับประทำพิธีมังคลาภิเษกเป็นน้ำพระพุทธมนต์ประพรมให้กับพุทธศาสนิกชนก่อนมีการเข้าดาวท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นครับ